สวัสดีค่ะ วันนี้น้อยก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่มาแนะนำเป็นจอสองดินยี่ห้อ MICHIGA ตัวนี้จะเป็นรุ่น Z สอง ตัวนี้จะเป็นจอขนาดไซส์สองดิน แรมสอง ROM สามสิบสอง เป็นจอ ไอ พี เอส รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay ตัวเครื่องจะมีขนาด เจ็ด นิ้ว แต่ตัวจอจะมีขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาจอกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้ก็จะมีขนาดหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว เป็นจอ Android สเปค แรมสอง ROM สามสิบสอง ภายในจอก็จะมีฟังก์ชันนำทาง โทรศัพท์ เพลง วิทยุ Wallpaper หน้าจอ ก็สามารถเปลี่ยน Wallpaper พื้นหลังได้นะคะ แล้วก็เมนูด้านในก็จะมีการตั้งค่าข้อมูลรถ หูฟังบลูทูธ การทำงานใหม่ แล้วก็จะมี Netflix จุก ลุกทีวี YouTube การปรับเสียง อี คิว เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็อื่นๆที่เราต้องการสามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store ได้เลยนะคะ แล้วอุปกรณ์ที่แถมมากับตัวเครื่องก็จะมีชุดสายไฟที่สามารถต่อเข้ากับรถทุกรุ่น แล้วก็สาย ยู เอส บี แล้วก็ชุดสาย Audio ต่อซับวูเฟอร์ต่อเสียงต่อทุกอย่างเป็นชุดสาย Audio แล้วก็มีเสา จี พี เอส นะคะ เวลาติดตั้งก็จะมีเสา จี พี เอส สำหรับใช้งาน Google Map ในการนำทางนะคะ ตัวเครื่องใหญ่ชัด หน้าจอชัดใหญ่กว้าง แล้วก็ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Android Auto ผ่านการเสียบสายนะคะ เดี๋ยวเราจะเทสให้ดูนะคะ อันนี้ทำการเสียบไอ้ Android Auto ไว้แล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปในลิงก์ อ่า ก็จะหน้าตาหลักๆของ Android Auto การใช้งานก็อยู่ประมาณนี้นะคะ มีระบบนำทาง ตัวนี้สามารถปิดโทรศัพท์หน้าจอ Android แล้วก็เล่นการใช้งานได้ปกตินะคะ แอปก็จะมีหลักๆก็จะมีแผนที่ แล้วก็มีคำสั่งเสียงด้วยนะคะ แล้วก็มี Spotify ฟังเพลงของโทรศัพท์นะคะ แล้วก็มีรายงานต่างๆ สภาพอากาศก็จะโชว์หน้าจอเป็นแบบนี้ได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ MICHIGA Z สอง สามารถติดต่อได้ที่ พี วัน คาร์โดสาขาโคราช เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง หก แปด ศูนย์ หรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาโปมาร์เก็ต ดอท คอม สำหรับวันนี้น้อยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ